สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ BMW F สามสิบ Diesel นะฮะ คันนี้จัดชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST Full Set นะฮะ เปิดปิดวาล์วได้ด้วยครับ ดูงานท่อนะฮะ คันนี้นะฮะ ชุดท่อใช้ขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับ ใช้งานเป็น forged คาร์บอนนะครับ เพราะว่าคันนี้เบื่อลายคาร์บอนแล้วครับ ชุดท่อเป็นระบบหม้อ EURO ARTS EXHAUST มีวาล์วเปิดปิดเสียงนะฮะ เดิมยิงยาวนะครับ คันนี้ทำ full set ครับ ยัน downpipe สำหรับเตรียม up stage สองนะฮะ นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะครับสักครู่หนึ่ง
ลองฟังเสียงนอกรถนะครับ อัตราเร่งขับสนุกครับ ติดเท้านะฮะ เสียงดูสปอร์ตนะครับ เหมือนเบนซิน สนใจนะครับ อยากได้แบบนี้มาอาร์ทอซิ่งนะครับ กับ EURO ARTS EXHAUST ท่อสูตรรับหญิงทองหล่อที่มีระบบวาล์วเปิดปิดเสียงด้วยครับ ขอบคุณครับ อันนี้ off วาล์วก็เงียบเลยนะครับ ขับใช้งานได้สบายเป็นรถท่อเดิมเลย ขอบคุณครับ